สวัสดีครับผมวันนี้จะมาบอกถึงการแจกของฟรีของเกม Desolation อีกครั้งหนึ่งจากที่แจกไปแล้วละ หนึ่งพัน ชิ้นครั้งก่อนนะ ก็อันนี้ฮะ Winter Giveaway ตัวนี้นะครับทำไม่ยากนะครับเกมนี้ก็อยู่ในช่วงที่ใช้ไอเทมพวกนี้เพื่อเข้าไปเล่นนะ ยังไม่มีกิจกรรมให้เล่นฟรีได้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องมีไอเทมมาเล่นดังนั้น ถ้าอยากจะเล่นก็เข้ามาเอาของฟรีเข้าไปเล่นนะ ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณสัก สี่สิบเจ็ด ดอลลาร์แล้วนะครับ ราคามันขึ้นนะครับ ง่ายๆครับ คุณเชื่อมต่อ Discord แล้วก็เข้าไปลงทะเบียน Discord ได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดจะรับของแค่นั้นเองฮะ ก็จะได้มาซึ่งไอเทมนี้โดยการสุ่มทั้งหมด สองพัน ชิ้นนะ รอบนี้นะครับ ครั้งก่อนอีก หนึ่งพัน นะ รอบนี้ สองพัน รวมเป็น สามพัน แล้วนะครับผม ก็อาจจะปล่อยผู้เล่นให้เข้ามาเล่นได้เยอะขึ้นเพื่อจะทดสอบเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้รูปแบบเกมก็เป็นเกมลง dungeon ปาร์ตี้ co-op กับเพื่อน แล้วก็ยิงมอนที่เข้ามานะครับ แล้วก็รอเก็บไอเทม ตอนนี้ไอเทมยังไม่ drop นะครับ เป็นไอเทมปืนที่เอามาใช้ในเกมเท่านั้นยังไม่ drop เอามาขายนะ ตอนนี้ก็เข้ามาทดสอบกันได้ โดยที่ถ้าใครไม่ทดสอบราคามันก็โอเคอยู่นะตอนนี้นะครับ ราคามัน ก็ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาจาก สามสิบ กว่าดอลลาร์ก่อนที่แจกเป็น หนึ่งพัน ชิ้น ตอนนี้ขึ้นมาประมาณสักเกือบจะ ห้าสิบ ดอลลาร์ไปแล้ว สี่สิบแปด ดอลลาร์นะครับนี่ นะครับผม ไอเทมอื่นก็ไม่ขายแล้วนะ พวกของ mythic กับตัว epic ตรงนี้นะครับ ก็ขายกันไปเรียบร้อยนะครับ ก็ดึงกันไปจบกันไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้แจกกันไปเรื่อยๆในระดับ rare นะครับ ไอเทมอื่นยังไงไม่ทราบ ตอนนี้มีอยู่ สาม ชิ้นที่เข้ามาเพื่อเป็น early access เข้ามาเล่นเกมของเขานะครับ ตอนนี้ โอเค วันนี้ไปก่อนฝากติดตามด้วย TonnamGG มาแล้ว สวัสดีครับ